สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นแวร์อ่ะโทษที เป็น Nike Terminator นะครับอ่าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวจริงนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมาก คือวัสดุเขาดีดีจริงอ่ะ ดีกว่าพวก Dunk Low อะไรพวกนี้นะ หนังเนี่ยจะนิ่มนะครับ โลโก้ Nike ข้างหลังนะ ตรงนี้จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ แต่หนังเขาจะนิ่มมากนะครับ สวยเลยหนังวัสดุดีมากนะครับ คุ้มเลยนะครับ คุ้มค่ากับราคานะครับ อ่า ก็ตัวนี้เป็น resale แล้วนะครับ ก็ราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คู่นี้ขายไป แปดพันห้าร้อย นะครับ อ่า ก็เป็นโลโก้ Nike ข้างหลังนะครับ สวยเลย แปลกดีนะครับ ตรงข้างหลังจะเป็นนวมนิ่มๆนะครับ เป็นวัสดุหนังทั้งหมดเลยนะครับ พื้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ สนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้เลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Line at KRN นะครับ มีรูปพร้อมราคา ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ